ตอบคำถามนี้นะคะ ข้อความโดนปิดกั้นแก้ไขยังไงดี ก่อนที่จะไปฟังอย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดหัวใจให้ช่องครูแจ๋มด้วยนะคะ
ให้เรามาที่คลิปของเรานะคะ แล้วก็กดไข่ปลา3จุดค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็เลื่อนไปเลยค่ะ เลื่อนไปเลยตรงที่คำว่าตั้งค่าความเป็นส่วนตัวนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยให้เรามากดเปิดอันนี้ค่ะ เป็นสีเขียวให้หมดเลยนะคะ การเปิดแบบนี้ก็คือเป็นการอนุญาตให้คนมาคอมเมนต์นะคะ ส่วนใครทำวิธีนี้แล้วแต่มันยังไม่ขึ้นแนะนำให้มาที่ขีด3ขีดหน้าโปรไฟล์ค่ะ แล้วก็เลื่อนขึ้นไปนะคะ ไปที่คำว่ารายงานปัญหาค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เราเลื่อนมาที่คำว่าการติดตามถูกใจแสดงความเห็น หลังจากนั้นมากดนะคะคำว่าการแสดงความคิดเห็น และก็ให้เรานะคะกดรายงานปัญหาตามที่หัวข้อที่เราโดนนะคะ แล้วเลือกคำว่าไม่ค่ะ เท่านี้นะคะ TikTok ก็สามารถแก้ไขให้เราภายใน 24 ชั่วโมงจ้า
ส่วนใครมีคำถามหรือมีปัญหาเกี่ยวกับการเล่น TikTok นะคะ สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ครูแจ๋มเอาความรู้จากการที่ครูแจ๋มเป็น life creator และสามารถสร้างผู้ติดตามได้เกือบ 600,000 คนมาตอบทุกคนค่ะ